สวัสดีครับ
เอ๊ะ
เออได้แล้วหล่อสุดแล้วเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้ Selamat siang.
Selamat siang, nama saya Putra.
Nama saya Tika.
Nama saya Puput.
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดี
ับ
ะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับผม
จะมาพูดถึงเรื่องสีนะคะ
เรื่องสีใช่ไหมก็มนุษย์เราก็มีการใช้สีมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์แล้วนะคะ ก็คือมีทั้งการเขียน ลงบนผนังถ้ำเขียนลงบนผนังหินบนพื้นผิวของเครื่องปั้นดินเผา จะมีตั้งแต่สมัยหินเก่าตอนปลายก็ประมาณ 25,000 ถึง 30,000 ปีมาแล้ว ก็สีบนโลกนี้ใช่ไหมมันก็ต้องมันมีเยอะมากอย่างที่ทุกคนรู้นะคะก็แต่ว่าไอ้สีที่มันเกิดขึ้นไม่ได้มันก็จะต้องมาจากแม่สีแม่สีมีสีอะไรบ้าง
สีน้ำเงิน
สีแดงค่ะ
แล้วก็สุดท้าย
สุดท้ายนี้สีเหลืองครับผม
สีเหลืองใช่
เราก็ได้ทราบประวัติของสีไปแล้วนะครับ วันนี้เราก็มีสีมานำเสนอนะครับ
ก็ เราจะมานำเสนอ3ภาษา เนาะ
สีที่เราจะมารู้จักกันนะคะ วันนี้มีทั้งหมด 14 สีนะคะ
คำว่าสีภาษาไทยก็คือสีใช่ไหมภาษาอังกฤษก็คือ
ใช่ Color
ภาษาอินโด
Warna.
Warna
อะไรนะ
Warna
Warna
นั่นแหละ
ไหนไหนลองพูดดิ ไหนพูด
เร็วๆ
เอาเหมือนด้วยนะ
Warna
Warna
รัวลิ้นสิรัวลิ้นสีแรก
สีแดง
Red ใช่ไหมหรือเปล่า
ใช่ red ใช่ red แล้วภาษาอินโด
ฮะ
merah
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 สีแดงต่อไป
ได้อยู่ สีดำ
ภาษาอังกฤษ
Black
ภาษาอินโด hitam ทำไมต้องขำสีดำ
Black
Black
อ่ะ
คือให้พูดภาษาอินโด
มึงว่าตามมาเนี่ย ไปสอนคำว่า hitam เลยดีกว่า
Hitam
Hitam เอาต่อไปดีกว่า
สีเขียวค่ะ
ภาษาอังกฤษ
Green
green ภาษาอินโด hijau
Hijau
ทำไมขำเนี่ย
อ้าวไม่ใช่อย่างนี้แหละ
ยังไงยังไง
ถู กแล้วแต่ตลกไอ้เจนฮิ
เอา
เขียว hijau
พี่เจ้า
Hijau
ต่อไป
สีขาว
สีขาว white ภาษาอินโด
อะไรวะ
Putih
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 สีน้ำเงิน
Blue
blue สีน้ำเงิน
Biru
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 Biru สีต่อไปสีเทา
สีเทา
สีเทา
gray ภาษาอังกฤษ gray
Gray
ภาษาอินโด abu-abu
Abu-abu
ฮะ
Abu-abu
Abu-abu
Abu-abu อ๋อ
สีเหลือง
สีเหลือง yellow
ฮะ
yellow
อ๋อใช่สีเหลือง
Kuning
อะไรนะ
Kuning ใช่ไหม
ใช่ถูกแล้ว Kuning
Kuning
ใส่ดูว่าอะไรนะ
Kuning
กูนี่
นิ่ง
Kuning
อ๋อกูนิ่งนึกว่ากูนี่
นิ่ง
ไม่ใช่อะไร
Kuning
อ๋อกูนี่
ไปสีส้มภาษาอังกฤษ orange
orange
yeah ภาษาอินโดมันก็คล้ายๆกัน orange
ฮะ
Orange
orange
มันคล้ายตรงไหน
คล้ายเลย
ยังไงนะยังไงนะ
ออก orange
orange เนี่ยมันต้องมีอ่ะด้วย
ใช่
อ๋อ
สีน้ำตาล
brown ภาษาอินโด chocolate
ช็อกโกแลตสีม่วง
ช็อกโกแลต
สีม่วง purple ภาษาอินโด Ungu
กุนกู
Ungu
Ungu ต่อไปสีชมพู
Pink
pink ภาษาอินโด Merah muda
Merah muda
Merah muda ต่อไปสีเงิน
Merah muda
silver ภาษาอินโดก็ Perak
Perak
Perak แล้วก็สีทอง
โอเค สีทอง gold
Gold ต้องออกเสียงให้ถูกด้วยนะ gold
Gold เออ
อ่ะ
Emas
Emas แล้วก็สีฟ้าสุดท้าย
Biru muda
Biru muda
คำว่า muda มันจะมาเติมหลังคำใดมันจะแปลว่าอ่อน
แปลว่าแบบ อ่อน
ใช่
อ๋อ
เออ นั่นแหละ
ถ้าสมมุติเข้มอ่ะ
ไม่รู้ว่ะนี่จำไม่ได้
เอาชิบหาย <laughs> ท่านผู้ชม พวกเราเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ แค่นี้พอ ขอบคุณค่ะ
ก่อนเดี๋ยวก่อนไป
เอายัง
Sampai jumpa.
นี่อยากจะบอกว่าโสดนะ
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวแล้ว
เอาไม่เกี่ยวละงั้นพวกเราลาไปก่อนแล้วครับ
ไม่ ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
ขอรัก
อ๋อ
มาแล้วนะ
อยาก